ตอนนี้เรากำลังเข้าที่พัก
ที่พักมีชื่อว่า โอโย502รบกวนใส่เอฟเฟกต์ให้ด้วยนะ ที่นี่ไม่ได้อยู่สบายแต่อย่างใด เอ้ย ไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใด แต่ว่ามันอยู่สบายมาก กำเงินมาเลย 400 บาท มีทอน
เดี๋ยวเราจะไปแกรนด์แคนยอนกันนะคะ
ยูทูบเบอร์ครับผม เที่ยวแบบ เที่ยวสบายๆตามใจลุงครับแล้วแต่กูครับจะไปตอนไหน บางวันก็เมาบางวันก็ไม่ส่างตรงนู้นจะเจอคุณสมหญิงยืนอยู่คนเดียวกล้องช่วยซูมไป อกหักเพราะรักพระพระไม่ยอมคุย ก็ เราก็ถือว่าโชคดีมากครับคุณชายจัสตินกับคุณหญิง โซเฟียมาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งกันสุดยอดจะโรแมนติกกับช่างภาพนายกอบศักดิ์นะครับนายกอบศักดิ์แต่งตัวไม่เรียบร้อยนะครับใส่รองเท้ารัดส้นนะครับ ระวังล้มนะครับฝากช่างภาพนะครับใส่ผ้าใบครับเวลาทำงาน มันเพื่อความ ทะมัดทะแมงนะครับ เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปเล่นก่อนนะครับ
Overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับกรุณาอ่านป้ายอันนี้ผมไม่สามารถพาลุงผมมาได้ครับก่อสร้างห้ามเข้า ผมเป็นผู้รับเหมาเข้าไม่ได้นะครับก็ ป้ายปลอดภัยไว้ก่อนสามารถทำอะไรพี่เลนได้เพราะว่าปลอดภัยเอาไว้ก่อน อันตรายก่อสร้างห้ามเข้านะครับเพราะมีค้อนมี จอบมีพวกไปตีกัน
อันยอง
อันนี้เรากำลังเดิน ลุยป่าเพื่อเข้าไปที่โขดหิน เนี่ยมันเป็นทางเข้านี่แหละ แต่ว่าป่ามันรกเหมือน ไม่มีคนเข้า เข้าจริงๆใช่แต่กูไม่ไป คือรถไฟมาจากประเทศเม็กซิโกนะครับที่มาจากประเทศเม็กซิโกนะครับอันนี้พวกยาบ้ายาม้ายาอีไม่มีนะครับโบราณเขาบอกว่า จะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น มีลางไงคือคุณลุงประสานนะครับ ลุงประสานได้ทำไดไอให้พวกเรา แสบคออีกแล้วเราก็จบแล้วครับทริป แกรนด์แคนยอนเพราะว่าเราขี้เกียจต่อไปเราจะไปดูเครื่องดนตรีกัน ด้วยความที่ผมเป็นมือกีตาร์ผมเซียนดูของแล้วเจอกัน
Ice and fire.
You're chilling in the rain.
เมื่อกี้ไปไหนมาครับ
ร้าน Crossroad Music ครับที่ชลบุรีครับเจ้าของร้านดีมากครับ แต่ว่าไม่มีตังค์ <laughs> ซื้อแต่จุกที่เย็บเฟกกับติ๊กมา ของหมดครับตอนนี้ของที่ Crossroad Music จะมาปีใหม่ครับ ร้านมีกีตาร์โปร่งแบรนด์ทีมาครับ แล้วก็มีกีตาร์ไฟฟ้า ฟูจิเกนแต่ส่วนใหญ่จะเป็นกีตาร์โปร่งแนะนำให้มาดู
ตอนนี้เราอยู่ชลบุรีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเขาเขียวกัน
ครับ ตอนนี้เรามาอยู่บางแสนแล้วครับ มาถ่ายรูปแล้วก็มาหาอะไรกิน ทริปนี้3 วันแดกแต่ก๋วยเตี๋ยวครับ
ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ เจอกันที่บ้าน
นี่เป็นครั้งแรกที่ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวครับ